มาในส่วนของความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะคะ หน่วยงานความมั่นคงใต้ค่ะก็ได้มีการสั่งคุมเข้มนะคะในพื้นที่เฝ้าระวังการก่อเหตุหลังพบความเคลื่อนไหวของผู้ก่อเหตุรุนแรงค่ะ พื้นที่จังหวัดยะลานะคะยังคงต้องเฝ้าระวังการก่อเหตุหลังการข่าวหน่วยความมั่นคงเตือนในห่วงนี้พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงพร้อมอาวุธปืนระเบิดแสวงเครื่องเพื่อเตรียมก่อเหตุอย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่หน่วยความมั่นคงในพื้นที่ได้มีการสั่งเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังการก่อเหตุในทุกรูปแบบเป็นกรณีพิเศษคุมเข้มในพื้นที่ตำบลลำใหม่อำเภอเมืองยะลาตำบลยะตะอำเภอรามันตำบลปะแตอำเภอยะหาตำบลกรงปีนังอำเภอกรงปีนังระมัดระวังการก่อเหตุก่อกวนด้วยการแขวนป้ายผ้าพ่นสีสเปรย์เผายางรถยนต์ลอบวางระเบิดแสวงเครื่องแบบให้เหยื่อมากระทำเพื่อลวงให้เข้าตรวจสอบแล้วก่อเหตุซ้ำ
ส่วนตำบลบ้านแหลอำเภอทานโตนะครับให้ระมัดระวังลูกระเบิดขว้างแสวงเครื่องต่อจุดตรวจฐานปฏิบัติการลอบวางระเบิดแสวงเครื่องให้เหยื่อมากระทำซุ่มยิงชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ลาดตระเวนเส้นทางลอบยิงเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอสขณะลาพักกลับภูมิลำเนาและผู้ให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่นะครับหรือตอนนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็เฝ้าระวังด้วยตัวเองถึงแม้เจ้าหน้าที่จะส่วนหนึ่งก็มีการคุมเข้มด้วยนะครับ